สวัสดีครับพบกับผมนะครับเด่นวิรยุทธ์ภักดีจิตนะครับเจ้าหน้าที่บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับก็มาอยู่ที่ร้านป้านึกหรือว่าร้านมาด้านนั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับก็ทางผมนะครับก็นำปุ๋ยนะครับก็เป็นตัวปุ๋ยสูตร เก้าสามเก้า นะครับของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับมาส่งให้กับร้านป้านึกนะครับก็ตอนนี้ก็ข้าวนะครับในพื้นที่ของอำเภอเวียงชัยส่วนใหญ่ก็ใกล้จะตั้งท้องแล้วนะครับก็จะมีปุ๋ยสูตรแนะนำนะครับของฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดก็เป็นสูตร เก้าสามเก้า นี้เลยนะครับซึ่งตัว เก้าสามเก้า เนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยสูตรที่เหมาะสมกับนาข้าวนะครับก็ทำไมถึง เก้าสามเก้า ถึงเหมาะสมกับนาข้าวนะครับเพราะว่าเก้าตัวหน้าเนี่ยเป็นตัวช่วยเรื่องความเขียวนะครับข้าวเนี่ยขาดไม่ได้นะครับต้องมีเยอะตลอดเวลานะครับส่วนตัวกลางเนี่ยช่วยเรื่องปรับรากการแตกกอนะครับช่วงข้าวตั้งท้องเนี่ยข้าวมันเนี่ยก็แตกกอเต็มที่แล้วเพียงแค่สามก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วก็เสริมด้วยตัวท้ายนะครับซึ่งตัวท้ายนี่จะต้องเยอะเพราะว่าตัวท้ายเนี่ยเป็นธาตุอาหารที่เกี่ยวกับการสร้างแป้งสร้างน้ำหนักข้าวนะครับข้าวจะดีจะเต่งหรือไม่เต่งก็อยู่ที่ตัวท้ายด้วยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยสูตร เก้าสามเก้า ก็จะเหมาะสมกับนาข้าวรอบตั้งท้องแน่นอนท่านใดที่ต้องการปุ๋ยนะครับสำหรับข้าวต้งตั้งท้องนะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อได้เลยที่ร้านรักมันได้หรือว่าร้านบ้านนึกนั่นเองนะครับก็วันนี้ผมเด่นวิรยุทธ์ภักดีจิตนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ